สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันอังคารที่ 2 เมษายน 2567 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอพาไปดูเรื่องราวของทางโรดริโก้โกเอสกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ฟอร์มร้อนแรงมากนะครับ ลูกรักอันเช่นะตอนนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามีสื่อออกมารายงานว่าเดี๋ยวประธานเป้เนี่ยนะฮะหรือว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยจะมาในฤดูกาลหน้านะครับ แต่ว่าโรดริโก้บอกว่าไม่ไปไหนจะสู้ เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ แล้วก็มีข่าวอัปเดตของ 2 ดาวรุ่งนักเตะที่เราให้ความสนใจนะครับ จริงจังมากเลยนะตอนนี้นะครับ คนแรกเรนี่โยโรนะครับและอีกคนก็คือฟรังโกมาสตานตูโอโนด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังอัปเดตกันจากมาก้านะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วย ลูนินนะครับก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนเอเย่นนะครับไปใช้บริษัทของจอร์จเมนเดสแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตามเนื้อหากันนะครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อันนี้สำคัญมากๆนะวินวอนเลยเป็นแฟนชุดขาวคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมขอแค่ทะลุ100ไลค์อ่ะอย่างที่ผมพูดทุกคลิปอ่ะก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่สิ่งสำคัญจริงๆก็ไปขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนนะครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มกิจกรรมและกลุ่มทัศนะไปที่ทีมติดบอลนะครับคอบอลตัวจริงต้อง @teen99 กลุ่มนี้เข้าฟรีแต่ถ้าใครอยากพบกับกูรูลูกหนังทั่วทั้งประเทศนะครับรวมไปถึงทัศนะลีกเล็กลีกใหญ่จัดหนักจัดเต็มก็ไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับสมัครแล้วรับไปเลยเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรีหรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆได้นะครับส่วนโปรโมชั่นประจำเดือนนี้นะครับประจำเดือนเมษายนนี่แหละนะครับเป็นโปรลุ้นล้านฉ่ำรับหน้าร้อนลุ้นฟรีทุกสัปดาห์นะครับลุ้น รวมมูลค่ากว่า1ล้านบาทนะครับแล้วก็ลุ้น iPad ด้วยนะอีก40รางวัลนะครับโดยแบ่งเป็นแต่ละสัปดาห์เนี่ยเงินรางวัล 10,000 บาทจำนวน20รางวัลนะครับแล้วก็ iPad Gen 10นะครับพร้อมแพ็กเกจ 2 ดูบอลฟรีด้วยอีก10รางวัลนะครับเฉพาะเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับแต่ต้องมาสมัครสมาชิกด้วยนะและก็ไปทายผลสกอร์กันนะครับมีทุกวันมีทุกคู่ทายถูกลุ้นรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ @teen99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับอ่ะโอเค มาเริ่มอัปเดตข่าวกันเลยดีกว่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อันนี้สำคัญมากจริงๆนะครับโอเคมาเริ่มกันที่โรดริโก้โกเอสนะครับอ่ะผมขอเกริ่นก่อนนะฮะก่อนที่จะไปข่าวที่ว่าโรดริโก้เนี่ย จะสู้ต่อกับมาดริดนะครับถึงเอ็มบัปเป้จะมาก็ตามนะครับเอาตรงนี้ก่อน <coughs> ตรงนี้คือ เกมล่าสุดนั่นแหละที่ลูกแรกนะครับที่โรดิโก้ยิงได้นะครับแล้วเห็นไหม ดูภาพนี้ก่อนนะครับเฟเด้บาเบเด้เนี่ยคือบอกโรดิโก้นะครับคือเฟเด้บอกว่าให้โรดิโก้เนี่ยไปฉลองประตูเนี่ยครับกับไคเม่ ซาลอมนะครับผมใครเป็นใครนะครับผมเขาคือนักกายภาพบำบัดนะครับที่สูญเสียคุณแม่ไปเมื่อต้นสัปดาห์ก่อนนะครับ โดยโรดิโก้เนี่ยก็วิ่งไปนะแล้วเขาก็บอกว่า มันเป็นสิ่งที่ผมทำได้นะในวันนี้เนี่ยผมขอมอบให้คุณเลยนะแล้วก็ครอบครัวของคุณด้วยนะครับไคเม่ซาลอมเนี่ยก็บอกกับโรดิโก้ว่าขอบคุณนะ สุดยอดมากจริงเนี่ยนาย ประมาณนี้นะครับคือ ประมาณว่าประทับใจอ่ะ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับกับนักกายภาพของทีม นะบางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะคนนี้นะครับผมคือถามว่าผมรู้จักไหม <laughs> ผมก็ไม่ได้รู้จักแบบโอ้โหเจาะลึกขนาดนั้นแต่เคยเห็นหน้าเห็นตาเขานะครับ และอันนี้แหละนะครับผมอันนี้แหละนะครับที่ผมจะพาไปฟังกันนะครับเป็นการรายงานของเอลรากูเอโลนะครับผมสื่อสเปนนี่แหละเขาบอกว่าโรดิโก้ปีกตัวเก่งของทีมเนี่ยไม่มีความตั้งใจนะครับที่จะออกจากเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับกำลังจะมาก็ตาม โดยเขาเนี่ยเชื่อว่าทีมกำลังจะสร้างโปรเจกต์ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับโลกฟุตบอล ขณะนี้มีทั้งลิเวอร์พูล เปแอสเช อาร์เซนอล แมนซิตี้ และก็แมนยูต่างให้ความสนใจในตัวของโรดิโก้นะครับแต่เขาบอกว่าไม่ไปไหนทั้งสิ้นจะอยู่มาดริดจะสู้กับมาดริดและจะอยู่กับทีมที่ดีที่สุด หัวใจไปเลยหนู <laughs> นะฮะได้ใจเอนเช่ตั้งนานแล้วนะครับแต่ก็ต้องคิดว่าแบบนี้ ถ้าเขายอมรับแบบนี้ก็แสดงว่าเขารู้แล้วนะครับว่าถ้าเอ็มบัปเป้มาสถานะเขาจะเป็นยังไงนะครับคือผมไม่ได้บอกนะว่าแบบถ้าเอ็มบัปเป้มาเขาจะโดนนั่งดองยาวคงไม่แบบนั้นหรอกเพราะอันเช่รู้ดีว่าโรดิโก้ทำอะไรได้เวลาลงไปสนาม จะเป็นตัวสำรองหรือว่าจะเป็นตัวจริงผมว่าอันเช่รู้ดีมากกว่าเราทุกคน นะครับถึงเอ็มบัปเป้มาแล้วยึดตัวจริงได้ ผมว่านะครับโรดิโก้จะเป็นเบอร์หนึ่งในการ rotation คือแบบไงถ้าสมมติเอ็มบัปเป้ฟอร์ม drop นะครับหรือว่าแบบต้องการพักเอ็มบัปเป้คนนี้แหละนะครับจะต้องเปลี่ยนลงมาแทนเอ็มบัปเป้และก็แบบ เขาต้องบอกว่าเปลี่ยนลงมาแล้วอ่ะคือแบบไร้รอยต่อเลย เพราะว่าสไตล์อ่ะ คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า เอ็มบัปเป้มันเก่งกว่าอีกระดับหนึ่งอ่ะพูดตรงๆนั่นแหละนะครับมันก็ต้องมาเป็นตัวจริงอยู่ละนะครับผมส่วนโรดิโก้เนี่ยถ้าเขายอมรับในตำแหน่ง rotation ที่เป็น number one ในการเปลี่ยนได้เนี่ย ผมว่า อยู่ได้ไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะอะไรเขาเคยเป็นแบบโอ้โห super sub นะครับ ปีหนึ่งที่เขาจำได้ไหมที่เขาบอกว่า Mister UCL ก็คือโรดริโก้นี่แหละ นะครับอ่ะชื่นชมนะครับหัวจิตหัวใจของโรดริโก้ด้วยนะครับที่จะสู้ต่อไปกับทีมไม่ใช่อ่อนใจโอ้จะย้ายเบดดี้กว่าอะไรแบบนี้นะครับเหมือนคนอื่นๆนะเนาะก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ โอเคแล้วก็ไปต่อกันที่รายงานของมาก้ากันหน่อยนะครับอันนี้จริงกับมาก้ารายงานมาประมาณครึ่งวัน ครึ่งวันที่แล้วแล้วนะครับผมก็ออกมาบอกนะครับอัปเดตสถานการณ์ของ2นักเตะดาวรุ่งนะครับมาก้าขึ้นเป็น breaking นะครับบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังทำงานเพื่อสรุปการยื่นซื้อเลนี่โยโรนะครับกองหลังของลิวแล้วก็ฟรังโกมาสตันตูโอโนนะฮะกองกลางตัวรุกจากลิเวอร์เพลทด้วยนะครับอ่ะไปเจาะจงทีละคนเลยแล้วกันนะครับ เอาเลนี่โยโรกันก่อนนะครับ สำหรับรายละเอียดของเลนี่โยโรนะคือทางมาก้าบอกว่าการตัดสินใจของเรอัลมาดริดชัดเจนมากนะคือต้องการโยโรและก็โยโรเนี่ยคือผู้ถูกเลือกแล้วนะครับและก็สโมสรอยากให้เขาย้ายมาในฤดูกาลนี้เลย นะฮะไม่ใช่ฤดูกาลนี้สิต้องบอกว่าช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับ ซึ่งนักเตะนะครับได้ตัดสินใจแล้วว่าต้องการย้ายไปที่มาดริดนะครับเอาตรงนะเขาบอกว่ามีประมาณ5สโมสร ที่ส่งแมวมองอะไปดูเลนี่โยโรแต่โยโรอยากย้ายมามาดริดโอ้โห แล้วก็ต่อไปนะครับเขาบอกว่าจอห์นเมนเดสเนี่ยเอเย่นของนักเตะนะครับได้แจ้งกับเรอัลมาดริดว่าการเจรจาในการเรื่องย้ายนักเตะนะครับกับลิวกำลังใกล้จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็เหมือนประมาณว่าเราอะยังไม่ได้คุยหรอกเรา ประมาณว่าแบบ คุยกับโยโรละนะครับผมแต่ว่าจอห์นเมนเดสเนี่ยต้องเข้าไปคุยเพื่อการย้ายทีมระหว่าง2สโมสรก่อน เป็นอันดับแรกแล้วเราค่อยตามไป ประมาณนี้นะครับแล้วก็โยโรนะครับมั่นใจว่าทีมต่อไปของเขาคือเรอัลมาดริด นิววาราน <laughs> นะเห็นไหมทรงนี่เหมือนเลยนะครับเขาว่ากันว่านะครับโยโรเนี่ยรู้นะครับว่าถ้ามาเนี่ยสถานะจะเป็นยังไงและยอมรับในสถานะนั้นนะครับ คือมาและสำรองแน่นอน คือยังไงผมว่าการสำรองของโยโรเนี่ยน่าจะเป็นการเปลี่ยนไม่ลำดับที่1ก็ที่2นะครับของตัว rotation คือโยโรเนี่ยมาเนี่ย บอกตรงนะครับไม่ได้เอามาชุดกาสติยานะ18จริงแต่จะเอามาชุดใหญ่เลย นะครับคือไม่ได้เอามาแบบประจำการชุดเล็กแล้วค่อยพัฒนาขึ้นมาไม่ <laughs> จะใช้เลยนะครับแต่อาจจะเริ่มจากตัวสำรองก่อน นะครับมาอีกคนหนึ่งนะครับผมก็ฟรังโกมาสตันตูโอโนนะครับกองกลางตัวรุกของลิเวอร์เพลทนะครับ ก็มาก้าบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยตัดสินใจนะครับเซ็นสัญญากับฟรังโกมาสตันตูโอโน playmaker วัย16 ปีของลิเวอร์เพลทนะครับ16 ปีนะตอนนี้ย่าง17นะครับโดยคาดว่าเขาเนี่ย จะมาเป็นนักเตะประจำการในชุดกาสติยาก่อนนะครับก็มันต้องเป็นแบบนั้นอะ แต่มันขึ้นอยู่แบบนี้16ย่าง17แล้วก็ไม่ใช่ นักเตะในยุโรปด้วยนะครับ มาสตานตูโอโน่เนี่ยเป็นนักเตะอาร์เจนตินาซึ่ง มันซื้อมาไม่ได้อะ คือแบบนี้ผมต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าสมมุตินักเตะยุโรปที่อายุ16ย่าง17หรือว่าอะไรประมาณนี้ และย้ายในยุโรปด้วยกันไม่เป็นไรนะครับได้นะแต่พอเป็นทวีปอื่นนะครับไม่ว่าทวีปเอเชียทวีปอเมริกานะครับหรือว่าทวีปแบบนี้อเมริกาใต้นะครับเวลาจะย้ายมามันต้องรออายุครบ18ก่อน นะ ซึ่งถ้าเอามาอย่างที่บอก <coughs> ต้องเอามาดีไม่ดีอ่ะไม่ใช่ชุดกาสติยาด้วยซ้ำน่าจะเอามาชุด Academy เลย อาจจะจูเบนิล A ของ อัลบาโร อาเบลัวก็ได้นะครับถ้ามาแบบนั้นอ่ะได้นะเพราะว่าอะไรถ้านักเตะมาเข้าชุด Academy เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของทีมอ่ะได้นะครับแต่ถ้าเอามาขึ้นชุดสำรองหรือว่ามาชุดใหญ่อันนี้ไม่ได้ นะครับต่างจากโยโร18แล้วนะครับเข้าปีที่19อันเนี้ยได้แน่นอน นะครับแต่ต้องยอมรับว่าเจ้าหนูมาสตันตูโอโนคนนี้เนี่ย เขาว่ากันว่ามี20ทีม ส่งแมวมองไปดูนะครับแล้วมาสตันตูโอโนคือแบบคล้ายๆโยโรนะฮะจะเลือกมาดริด โอ้โห สุดยอด เห็นไหมทุกคนทีมเรานี่คือต้องบอกว่า ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกจริงๆ นะครับ ส่วนตัวผมคาดว่า น่าจะได้ทั้งสองคนน่ะ มีความรู้สึกแบบนั้นนะ ว่าน่าจะได้ทั้งสองคน นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันในช่วงตลาดซัมเมอร์แล้วกันนะฮะ และก็ปิดท้ายด้วยอันเดรลูนินกันหน่อยนะครับเป็นการรายงานของฟาบิโซโรมาโน่นะอันนี้ก็ต้องบอกว่าของแท้นะของแท้นะครับโรมาโน่บอกว่าอันเดรลูนินนะครับผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดเนี่ย ได้เซ็นสัญญานะครับกับบริษัท Polaris Sport Agent นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทของจอร์จเมนเดสอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยการเจรจานะครับจะมีข้อตกลงที่จะตามมากับเอเย่นชาวโปรตุเกสเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของเลนี่โยโรด้วยนะครับอย่างที่เรารู้เนาะทางจอร์จเมนเดสเนี่ยเป็นเอเย่นส่วนตัวของเลนี่โยโรก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็หนึ่งในเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือเราก็อยากดึงเลนี่โยโรนี่แหละ เอาง่ายเลยนะคือแม่ง1ได้ถึง2อะไรประมาณนั้นอ่ะ คือผมบอกก่อนแบบนี้บางคนเข้าใจว่าการที่เปลี่ยนเอเย่นอ่ะ มันคือการที่เราเฮ้ยจะเสียคนนั้นไปหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าไม่ทุกเคส การที่เปลี่ยนเอเย่นต์แล้วคือสมมุติเพื่อการย้ายทีมมี ส่วนหลักๆนะครับเขาบอกว่ามี2กรณีนะครับอย่างแรกก็อย่างที่เราคิดนั่นแหละนะครับเปลี่ยนเพื่อหาทีมใหม่เพราะว่าเราเชื่อใจในเอเย่นต์รายนั้นรายนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่อัปเกรดตัวเองค่าเหนื่อยค่าฉีกสัญญาแล้วก็ความเป็นสตาร์ และการที่ลูนินย้ายมาอยู่ในสังกัดของจอร์จเมนเดสเนี่ยผมว่าก็ถือว่าเป็นเคสที่2ซะมากกว่าที่เป็นการอัปเกรดตัวเอง นะครับไม่ใช่แบบว่าโอ้โหอะไรวะจะย้ายเหรอไม่ใช่ หรอกคงไม่เกิดขึ้นนะครับคงไม่เกิดขึ้นกับอันเดรลูนินณเวลานี้หรอกตอนนี้เขาโคตร happy กับทีมเราเลยนะครับดีไม่ดีอนาคตนี่แหละคือเบอร์หนึ่ง นะ อ่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวอเดลูนินเหมือนกันนะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับที่ไปอยู่ภายใต้การดูแลของจอร์จเมนเดสนะครับถ้าทุกคนยังจำได้นะย้อนไปเลยนะครับพี่โดก็ใช่ นะครับผมที่อยู่ภายใต้ของจอร์จเมนเดสแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ขอพาไปดู แถมข่าวกันหน่อยนะครับผมอันนี้ก็ผมเคยรายงานข่าวนี้ไปแล้วนะครับที่วินิซิอุสเนี่ยออกมาเป็นโพสต์นะครับเป็น statement บอกถึงการที่สนับสนุนนะครับชีคซานะผู้รักษาประตูของทีมรายโยมาดาคาออนด้าเนี่ย ที่โดนเหยียดผิวและเขาก็คือไม่เล่นเกมนะครับก็เดินออกจากสนามไปนะครับทั้งทีมเลยนะ นั่นแหละนะครับและล่าสุดอันนี้แหละนะครับคือเป็นเหมือนคล้ายๆบทสัมภาษณ์ของชีคซานะเขาก็ออกมาบอกถึงการโพสต์ของวินีนี่แหละนะครับชีคซาบอกว่าผมสู้ไปพร้อมกับวินีนะจะสู้ไปพร้อมจนตายเลยแล้วก็ผมมีความภูมิใจในตัวเขามากผมขอบคุณเขาที่สนับสนุนผมและต่อสู้กับผมนะในการเหยียดเชื้อชาติ เขาเนี่ยคนเดียวมันไม่เพียงพอหรอกเราทุกคนผิวสีเนี่ยต้องออกมาช่วยเหลือกันเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันสิ้นสุดลงนะครับ สุดยอดนะครับช่วยกันไปนะทำให้ไอ้พวกนั้นแม่งยืนบนสังคมไม่ได้นะครับแล้วก็แถมข่าวอีกอันหนึ่งนะครับ <laughs> เสื้อออกอีกแล้วเว้ย นะ จาก Footy Headline นะครับผมอันนี้ก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตเรโทรนะครับผมสวยไหม ก็สวยนะก็อยากได้แต่คงไม่ได้ <laughs> คือปีนี้ต้องบอกว่าชุดแข่งเราออก4ชุด ชุดวอร์มออก4ชุดแจ็คเก็ตออก4ชุด ใครมันจะเอาเงินมาซื้อได้ทุกชุดขนาดนั้นวะ <laughs> ใช่ไหม นะครับก็ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็ไปซื้อได้นะครับแต่ ถ้าใครแบบโอ้เดี๋ยวรอฤดูกาลหน้าดีกว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็รอไปเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาอัปเดตข่าวกันเหมือนเดิมนะครับก่อนจากไปขอฝากสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มกิจกรรมและกลุ่มทัศนะไปที่ทีมติดบอลนะครับคอบอลตัวจริงต้อง @teen99 กลุ่มนี้เข้าฟรีแต่ถ้าใครพบกับกูรูลูกหนังทั่วทั้งประเทศนะครับรวมไปถึงทัศนะลีกเล็กลีกใหญ่จัดหนักจัดเต็มก็ไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับสมัครแล้วรับไปเลยเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรีหรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆได้นะครับ ส่วนโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เป็นโปรลุ้นล้านฉ่ำรับหน้าร้อนลุ้นฟรีตลอดทุกสัปดาห์นะครับมูลค่ากว่า1ล้านบาทแล้วก็ลุ้น iPad จำนวน40รางวัลด้วยนะครับโดยแบ่งเป็นรางวัลแต่ละสัปดาห์นะครับเงินรางวัล 10,000 บาทจำนวน20รางวัลและ iPad Gen 10 นะครับผมพร้อมแพ็กเกจ 2 นะไว้ดูบอลฟรีอีก10รางวัลด้วยนะครับและสุดท้ายไปทายผลสกอร์กันมีทุกวันมีทุกคู่ทายถูกลุ้นรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ @teen99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับส่วนโปรโมชั่นประจำเดือนเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องสมัครสมาชิกเข้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็ถึงจะไปลุ้นได้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ